บางที่านจะเป็นเพชรเดอร้อแต่วเบื้องยูอันทั้งด้านลมของมันจะมีหินปุ่นแบบนี้นะมันจะเป็นเครื่องเดียวซื้อแบบนี้เป็นยังไม่ว่าใส่ซ้ายอยู่ในเนาะลองทับเบิ้งบ่สักครูทับอะไรทับ,บ้บม,มันแตอ่ะแต่ตีตัวกันเยอะจังไงต้องเอาสิต้องมาเยอะสิไปลุก สบายดีสบายดีทุกคนดีกำลังจะตามมักซ้มนั่นจุดทับโตสู้ซ่องอาคาน้อยเนาะคือมือน,นี้เขามาขุดห้องน้ำกันเนาะที่จริงเขาขุดมาแต่มมือวานมือซึนแล้วสักคนเนาะแต่ปัญหาที่เราเจอก็คือมีมักหินหล,ลายหลายอุปสรรคเนาะบุหัวเขาซีขุดเข้าไปได้เล็กกำลังถ้าว่าบ่ได้ก็ยอมกันเดี๋ยวพยายามขุดมือเล็เลกมือได้มือเล็กมือเล็กเ,เ,เข้าไปเข้าไปจนกว่วาเขาซีได้ตามความต้องการของเราเนาะโอเค มี่นีน่องทรายมาอยู่นําเลยปีนี้จะได้เห็นภูฏิเซลัตะวเพิ่นเป็นพ้นเป็นน้องทรายเนาะคือเป็นลูกของอ่าวนะครับเป็นลูกของอ่าวเนาะเป็นลูกลูกพี่ลูกน้องเนาะก็เลยว่ามาอยู่นํามาเฮียนด้วยพี่เลยเนาะชิวพี่หลายปีอยู่นะโอเคแล้วก็เป็นตากล้องไม้ของเฮาเด้อเนาะเบื้องหลังเลยไล่คลิปเดี๋ยวต้อนมีไปเนาะใจเป็นผู้นี้เป็นตากล้องโอเคเอาเลย ัหินหลายพี่น้องเอ้ยมัอหินนี่ห้องนำ้ำห้องน้ำพราะว่าอยู่พี่มันมีห้องนำ้ำลำบากเข้าใจสบายอยู่แต่ว่าสกูร์ลำบากสากูเนาะเวลามีแคกนี้มันยังมากบบค่อนข้างลำบากหน่านะต,ต้องได้เห็นห้องนำ้งนำไว้เอ้ยอกินลายพุทธทำอิดคุดเต่พี่มาตัวมากินลายขอเปลี่ยนแผ่น,นขึ้นไปทั้งนี้เอา こ,こ,にもこれには。うん อโอ้ยนี่หินอีกล่ะฮัลโอ๋อหินส่วนมันหักเด้อหินหินทางนั้น ก็ข oh. oh. oh, ับดิสหาเอ้ยฮักเลยไม่เอาจจกด้วยเอาฮักเลยเอาหินออกเถอะก้อนเถอะก้อนกันอ๋อหนักถ้าไม่ไม่หินมันจะสบายมันหาเนี่ยไม่หินเอาจูกมาจกดีตีโอ้ยถ้าว่าไวนะ Lật chốt sự lòng pháo của mình để thả thận lúc nào đó nó, lên bếp mô hình nha bộ, nha yên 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 tô bên nhau nó sẽ kết khắc lấy bố hụ, kêu cá đuốc, cứ cá theo vương bên thung hìn, này mày này này, đi đi, thấy bao? cái bố hụ, kêu pet đi đắc, vương ăn nấm á, long ขอ,ของแท้เจอกลองแท้เขาแล้วพี่นอ้องอู้นี่นี่นี่เป็นเพชรบ่จักษ์เดี๋ยวเาเดินสี่ดหเป็นเ,เพชรนะโอ้สีด่ดหเป็นเพชรแล้วสุกุ <c oughs> ตัวนี้คือเบิ้งไปเบิเเ้งมาเบิ้งเพื่น้องหลักจะคือจะคือกระดูกแต่ว่าเห่าเบิ้งแล้วสังเกตเบิ้งแล้วนี่น้องไซอันหักเลยคุดหักเลยน่าจะเป็นมักหินหลายกา็เป็นเป็นหินเนาะนี่หินแต่ว่าตัวนี้นี่เห่าสำคัญตัวนี้เลยของแท้ของแท้เลย เป็นเพชรบรจักโอ้เห <ancestor> no ็นป่ยูสกุชีแด่เป็นเพชราปนี้แหละออโลโลโลว่าเดซีแด่เป็นเพชรยูยูข้างในของมันจะเห็นไว้ว่าใส่ายเนาะสามารถเบิ่งไว้ว่าสองทะลุได้เลยตัวนี้แล้วจะเป็นสามสี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่หกเหลี่ยมพุ่นันตัวนี้ยูปลายของมันเนาะจะคือทับทิมเลยหรือว่าบางที่จะเป็นพวกบ้หูเท่าบ้หูมันมีข้อมหูเรื่องพวกนี้นะ บางที่จะเป็นเพชรพลอยวัจักรด้วยบางที่จะเป็นหินแก้วนอนเป็นแก้วของวัจักเนาะมันม่ใจดีแบบนี้คือแก้วนี่มันคือตัวนี้จะเป็นหินเป็นหินเลยเป็นหินแต่ว่ามันจะมีด้านไหนของมันจะใสๆแบบนี้มืหูว่ามันเป็นอะไ่เนาะหาคุดของน้ำเจอนนองใสคุดมาเห็นเห็นว่ามันสวยงามล้วก็เราเอาออกมาเลยโอ้โหโบนใเขึ้นพี่น้อยเดี๋ยวคอยรุ่นน้ำกันอีกเท่านึงหาป้าไว้ก่อนเดี๋ยวคอยไปลองไปเซิร์ชเบื้องบนเป็นประเภทใด กู่นี้เจี๊ยบไอนี่นี่ของแค้ของแค้นี่สังเกตเห็นบออันนี้จะเป็นราจจะเป็นหินแก้วอย่างที่บอกไปบอแก้วมันจะเป็นดินแดนแห้งไม่ว่ามีบอแก้วลายนะกูเรียกเหมือนว่าบอแก้วนอนนี่แต่นี่คนนั้นจะเป็นแก้วขึ้นกันแต่ว่าตัวนี้มันจะมีจะมีอันนี้จะมีหินปุ่นแบบนี้เอาไปเห็ดแวนได้เลย เราเป็นเพชรบ่จักว่าแม่นนอเพชรหรอโอ้สวยงามนี่น้องไซคุดได้แล้วกันตัวนี้หาจิมมีตัวนี้หา,นหาเบิ้งตัวนี้ก่อนแปบ๊บนึงลองลองคอมเมนต์มาเบิง้งว่ามันเป็นประเภทใดตัวนี้เนาะเห็นบ่โอ้บางที่ย่านจะเป็นเพชรเดอร้อแต่ว่าเบ่งองยูอยันทั้ง ด้านลมของมันจะมีมหินปนแบบนี้นะมันจะเป็นเครื่องเดี่ยวซืๆแบบนี้โอ้เดี๋ยวเป็นเชรเป็นพลอยเละสกุลไม่อย่างวะอย่าดลองลองลองคอมเมนต์เบอร์เด้อเอฟซีเด้อผพ้ใอเดเคยเห็นตัวนี้เนาะแบบมันเป็นแบบไหนนี่อันนี้น่าจะเป็นคือกระดูกแต่ว่ามันกระดุกันป็นหินนี่กันนี่ โอ้ยโฟกัสแต่ก็มีมีหินตัวนี้อันนี้เป็นหินเด้ออันนี้ก็เป็นหินธรรมดาเนี่ยเบเยเื้องจกเป็นอกแต่ว่าจะมีเลื่อมๆนิดนึงเบื้องเอาลองสกูไปเอาน้ำดูโอเคทุกคนตอนนี้เราสิให้สกูล่างเบื้องว่ามันเป็นหินประเภทไหน ปนนตัวนี้งามเอาเอาไปเห็ดแวนนึงคือสิคักเนาะเห็ดแวนแป็นเพชรโบ้ในจะว่ามันเป็นประเพชรแดงตัวนี้นะมันเป็นหินตัวนี้คือก้นของมันเป็นหินเลยกะที่เชิงนี่จะเป็นแบบว่าใส่ใสเลยเออตัวนี้จะเป็นหินธรรมดามันเป็นแก้วอ่ะเป็นเพชรอ่ะเป็นแหวนน้ำมุเป็นมูเป็นเพชรพลอยอะโอเคโอเคหาพักผ่อนก่อนเหาสิไปเบิ่งของดีของเขามันเป็นเป็นยังโงบ มันแม่นมีอย่างแท้เด้วยสิไปแซดบังกันมานี่มึอวานนี่เขาแปลงตัวนี้เห็นบ่อ่าเห็นบ่มนี่เขาแปลงตัวนี้แล้วก็มาชวนกูมาอยู่น้ำเด้อมาพี่สักครุลปัญหาของมาชวนก็คือติดเสาเนาะติดเสาบ้านอื่นแล้วก็มันจะไปประมาสองสามหมื่นจุดกลับมาเถินหนึ่งนะเอาก็เลยมัดไว้แล้วก็ สิ่งที่มันเป็นปัญหาของมันก็คือนี่เป็นในส่วนเนี่นี่เห็นบ่มันไปขี้เหือนน่ะป้าในสักครู่บ้างพี่นีเป็นขี้เหือนเนาะนึกพี่สักครู่นี่มันเป็นขี้เหือนแต่มือเขาซื้อมาทอิตรนอนสักครู่เนาะเขาพามันไปสักยาสองเข็มแล้วยังบ่หายบู้หัวซิมีวิธีเดีหักสายลองเอฟซีลองแนะนำมาเบิ่งดูเป็นห่วงอยู่ในไข่ของมันนี่ชิชิกอะไรนี่ชิซุกเหรออ้าล ้อ้สวนเอ้ยปา่านนี้ยังติดผู้สาวเด้หากกลับมา้าวนี่สะพูเนาะมันไป3-4มื้อละติด<อ>สาวบ้านอืนอ่นน่ะนะห่างกันหลายกิโลอยู่3กิโลนี่แหละแล้วมันสิปไปหั่นก็บ่ยอมกลับมานี่เจ้าสวนนี่ก็ได้ตอนนี้มันขนลนเนะขนลนหมดยังน้อยนึงอยู่หัวน,นี่สิปุงใหม่ย่านมันบ่รอดอยูย่เดนี้เป็นหา เอาคิดว่าซิมหาหักสาได้ตัวน,นี้ครับานไปหลายเดือนแล้วเนาะสกุ่ซื้อยาใส่ก็บวดีสักยาได้สองเข็มละสองสามเข็มละมันเป็นขี้เหื่อนนะเดี๋ยวมีวิธีเดี๋ยวหักสาลอง fc ลองแนะนำบ้างดูถ้าโตเป็นยาเนี่ยเขาซักมัดแล้วบอรอดเนาะบวดีจักเถื่อไอ้ส่วนนอนนอนดูนอนนอนนอนให้ขเขาเบิ้งให้เขาเบิ้งนี่เดี๋ยวนี้แม่นมัดเลยเป็นห่วงอยู่ คือเวลามันไปทิศสาผู้เป็นสังด้วว่ามันยางมันกลับมาตามทางคนเดียวนะยานก็สิทับเนาะยันชาวบ้านก็สิทับก็เลยว่าเอามาพี่ยันเวียดสิจับไป <c oughs> ให้มันเวียดไปบ๊วาอยู่เนาะไอ้นฮเป็นห่วงยุ่เป็นห่วงยุข่าซื้อมาได้ชักเดือนวะคูซื้อมาตอนส้วงเดือนห้าเนาะเดือน <c oughs> ห้าอ่าเจ็ดแปดสีเดือนแล้วี้เดือนยังพอดีแับนี้ นี่จุดสําคัญของเราคือเาซิเบิ้งตัวนี้มันเป็นเมีอีหยางของแท่มันเป็นอีหยางของแท่บอสนใจว่ามันเป็นเมอย่างตัวนี้เนาะเขาสนใจตัวนี้มากกว่าโอ้มันเป็นเลียมนะมันเป็นเลียมหรอกคือแบบเขาคือว่าเขาเคยเห็นหรือใส่มาเนี่ยอยู่ตามทีวีตามอินเทอร์เน็ตันอย่างนั้นนาจะเห็นแต่ว่าเบิ้งแล้วว่าเขาสามารถเบิ้งไปว่าซอง bơm thả lũ đây là này, tụi này mình sẽ xài à, tụi mình sẽ pin hình hình để bao nhiêu lượng bơm bơm là mình pêk pêk ừ, nằm, là nữa, đau sẽ pét một, lên và khuất hóng nằm nó có hóng vào nè tụi mình sẽ pét tả lên để xeo phải xài nhuông xeo ừ. đây เป็นทับทิมบ่ชักไข่คือไข่เลยแต่ว,ว่ามันสีสันงามนะไข่โมหินไข่มหินบอกก็คือน,นี่บ่ในแจมันเป็นอย่างไรว่าใส่ซ่าอยู่ในเนาะลองทับเบิง่งบอกสักครูทับเบิ่งทับให้มันแตกอ่ะมันแตกอิกนี่ปินหินธรรมดาเนี่ยแต่ว,ว่ามันจะ จากคนข้างพิเศษด,ด้วยหนึ่งนะตัวนี้เขาเรียกว่าเก็บมาเบิ้งแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหินตัวนี้ก็จะเป็นหินขึ้นกันตัวนี้เป็นหินเด้อคิดเราเป็นกระดูกคือกระดูกเลยเบิ้งพื่นอกเราเป็นกระดูกคือกระดูกไก,ก่เหมือนอย่างต่ว่ามโแม,มนนี่โอ้ของแท้ก็แล้วนี่เดี๋ยวถ้าเป็นเวนเพชรนี่เวนเพ็ดใช่ถ้าเป็นเพชรเนเลเซียว สิเห็ดสิเปรีมันซาคูเลยตัวนี้นะเป็นคาดองซาคูเลยเม็นอีหยังกันแท้ผู้ใดเคยเห็นเว็บนี้เนาะมันเม็นยังวะน่าจะเป็นแก้วหลายกว่าซาคู่ว่ะบอกคือสิเม็นและคือเกลียวใส่ๆโอเคมาเดี๋ยวเราชี้ล่องให้คนทีหู้เบิ่งกันตัวนี้เนาะตัวนี้ถ้าเป็นแก้วก็บุ้มมีราคาอย่างเดียวตามนี้เนาะถ้าเป็นเพชรพลอย เออโบนแน่บนแน่เด้บนแน่เด้นี่ของแท้นี่มาเดี๋ยวรุ่นรุ่นนุ่มกันมาเดี๋ยวซีไปซองเบิ้องกันสิให้เขาเบิ้งกันตัวนี้เป็นยังจะอันจะเป็นหินธรรมดาได้ปะค่อนข้างพิเศษนิดนึงคือเห่าสามารถไม่ว่าอันไม่ว่ายงไฟสายเข้าไปมันจะเห็นได้ว่าเนาะขาวๆหมดนะตัวนี้ของแท้ของแท้เดี๋ยวเอาซีไปเบิ้งกันเอฟซีลองลองผู้ใดก็เห็นในตัวนี้เนาะ มันเป็นทาดแฮคอร์ดบอกหรือว่าเป็นอย่างไรเป็นแก้วบอเป็นเพชรบอกเพชรบุนห่าจะไปยูจะอยู่ตื่นแบบนี้เนาะเราจะเป็นแก้วอายกา็แต่กบวน bon แน่เลยถ้าเป็นแก้วนี่เรยเสีเห็ดแวนให้สักคู่นึงคู่นึง <c oughs> ตัดตัดตัวหินนี้ออกไปมานี่ตัดตัวหินตัวนี้ออกไปก่อนพาออกนดหนึ่งเลยก็ซุปใสซุปใสตัวเห็ดแ <c oughs> ว็ดเวเห็ดแวนใส่นี่แล้วก็เสร็จเลยอือหือหกเหลี่ยมหนึ่ง สองสามาสี่ส่ิบสี่สิบส้่สิบสี่สิบสี่สิบเพ่สิอสี่สิบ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 สีนเิ่ส <laughs> ิ <laughs> บสี่ฝับสี้สิบสี่สิบสีสิบี่บสินสันสิี่สิบสี <laughs> นนี่คือสองัรรมชาติธรรมชนะิต่ิบสี่นิบสี่ี่สิบสี่นินี่สิบสี่ินสี่สบี่เปบน,นี่สิ่ส <laughs> ิบาง่ี่สพราะ่ันมี่ินเนาะิี่สี่สิบิบบี่สี่ส่วนที่เิาสีอี่ แต่มีข,มขม่มเงินข่มคำเพราจักเด้อนี่ยครั okay. ้นเป็นแบบพวกหินพวกแก้วยังไปแบบพิเศษพิเศษด้วยหนึ่งอะนะาตื่นตาตื่นใจกันเลยว่าเอามาเบิงโอเคเอฟซีผู้เล่นผู้เราจะลองร้องกันคอมเมนต์เบิงได้ได้ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ครัสนใจตัวนี้โอเคประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเาซีไปคุดพักพอนิดหนึ่งเราจะไปคุดท้องน้ำต่อตอนนี้เมื่อยมาแวะอับกินน้ำกินแน่นิดหนึ่งเราก็จงไปคุดเนาะ เป็นคลิปบ้านๆนะบางเอิญเราเจอตัวนี้ก็เลยว่าไม่ว่าไทยให้เอฟซีทุกคนได้มาเบิ้งได้มาเห็นกันนะนะเนาะเป็นคลิปไม่ว่าจะมาบ้านนะทุกคนเด้อโอเคเจอกันในคลิปหน้าทุกคนสระไปดีเดี๋ยวเมื่อกี้จนี่